เริ่ม
เมื่อ
สวัสดีค่ะ เมื่อครู่นี้ที่เราเพิ่งจะระบายสีไปนะคะ ก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จ
เหลือแค่แต่งหน้าตุ๊กตาค่ะ
ไหนโชว์ผลงานกันสิ
อ่ะเดี๋ยวโชว์ให้ดูนี่ค่ะ อาจจะดูเหมือนกันหน่อย
อือหือสวยไหม
สวยมากเลยค่ะ
สวย
<laughs> ไหนอ่ะพี่ย่าเป็นอะไรพี่ย่าพี่ชาอธิบายหน่อยสิของหนูเป็นรูปอะไรกัน
เป็นรูปเจ้าหญิงนะคะ
ของ
ผมสี
ผมสีม่วง
ผมสี ผมสี
ผมสีม่วง
แดงกับฟ้า
ผมสีม่วงกับเขียว
อืม
ผมสีแดงกับฟ้าค่ะอันนี้เราก็จะทาตานะคะ
โอเค ขั้นตอนต่อไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่ติดตา อ่ะพี่อา เดี๋ยวเราทำอันนี้กันก่อนเลย
โอเค
นี่เปิดมาก็จะได้เป็นสีแบบนี้นะคะ
พี่ที่เหลือพี่เอาหมดเลยได้ไหม งั้นแบ่งกันพี่ชาว
โอเค มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราอยากแต่งตาของเขาอ่ะ ให้เราเลือกสี สีอะไรก็ได้ จะเป็นสีนี้
พี่ชาวิชาเอาสีอันนี้ไปเลย
ทำไมอ่ะ
พี่ไม่ใช้
โอเค นี่ เราก็จะวิธีการผสมสีเราก็ใช้สีนี้นะ สีนี้ก็จะได้เป็นสีแบบนี้แล้วเราก็ทาลงไป สีอาจจะไม่ค่อยออกแต่ว่าเดี๋ยวมันก็ออกนะคะ
แล้วของพี่ย่าล่ะ
พี่กำลังติดตาอยู่
เป็นอะไรที่ติดตา
กาเพชร
เป็นอะไร
ติดกับเพชร ไหนไหมต่อไป
อืม แล้วพี่ชาล่ะ
พี่ใช้เสร็จยัง
ต่อไปก็ใช้สีนี้ อย่าง
พี่ต้องใช้ด้วยนะ อ่ะพี่
ข้าวยังไม่เสร็จ
เอาพี่พี่อาใช้มือก็ได้
โอเค อ่ะ
พี่อาจะใช้สีเพื่อให้เข้ากับผมนะคะ ซึ่งเพราะฉะนั้น
ไหนผมสีอะไรผมสีอะไรหนูอ่ะจะให้เข้ากับผมผมสีอะไร
เรานะคะ ผมสีม่วงกับสีเขียวนะคะ เรานะคะก็จะใช้พี่อันนี้สีอะไร
ค่ะ
อันนี้สีอะไร
ชมพูอ่อน
อะไรอันนี้นะคะเราก็จะทาตาเป็นสีม่วงกับเขียวนะคะ ใส่ม่วงเลยค่ะ
อ่ะเงยนิดนึงพี่ย่าเงยหน้านี่เงาพี่ย่าบังโอเค
แล้วก็ใส่สีชมพูค่ะ ไม่ใช่ แล้วใส่สีเขียวค่ะ นี่นะคะ
อือหือไหนไหนโอเค
ใช้ผิดไม่เป็นไร มันไม่เข้ากันแฮะ
ต่อไปใต้ตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
อือหือ
ใช่ค่ะ
เขาก็จะใช้ด้วยแบบนี้นะคะ ใช้อันนี้เลย ซึ่งจะเลือกสีอะไรก็ได้นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ
อุ๊ยเจ็บ
เดี๋ยวพี่ไปมาดูผลงานน้องๆสิเป็นไงเข้ากันไหมพี่ย่าอธิบายหน่อยสิ
สีชมพูเรานะคะ ใช้สีชมพูกับสีม่วงแทนค่ะ เพราะว่าสีม่วงกับ
กลับมาแล้วค่ะ
สีเขียวมันไม่เข้ากันนะคะ
อืม
ทีไม่หัวรอยุ
ทำไมพี่ชายหัวเราะอะไร
พี่ชาแบบ
คือว่าสีผมสีผมมันไม่เหมือนกัน เพราะว่าเล่นจับสีแบบแบบว่าแบบสุ่มอะค่ะ หนูจับได้เป็นสีแดงกับสีฟ้า
อ๋อ
พี่อาจับได้เป็นสีม่วงกับสีเขียว
อืม
ต่อไปนะคะ
ก็จะแบบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจะไปเรื่อย
เรานะคะก็จะเป็นทาแก้มค่ะ
อือหือ
ทาแก้มนะคะก็จะใช้
เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ
ทาแก้มนะคะแล้วก็จะใช้สีเราแบบ
แอบใช้ไปก่อนละกัน
ค่ะ